สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Nitcha Horo Channel นะคะ ดูดวงไปกับอาจารย์หน่อย ณิชานะคะ แม่หมอสายดาร์กนะคะ ก็วันนี้จะมา ทำนายดวงนะคะ ตามราศีธาตุนะคะ ซึ่งจะทำทำนายดวงให้กับ ชาวราศีธาตุในแต่ละธาตุซึ่งมีสีธาตุด้วยกันนะคะ ก็มี ธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินก่อนค่ะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้จะเป็นการทำนายดวง ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ แล้วก็การทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงแบบ general reading นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมอาจจะไม่แม่นหรือแม่นนะคะ หรือตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรับชมเป็นแนวทาง เป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe แล้วก็การแชร์นะคะ แล้วก็รวมทั้งการติดตามมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์หน่อยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักไลน์แอดไลน์อาจารย์หน่อยนะคะ ตาม ไอ ดี ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ ก็อาจจะต้องนัดล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพราะอาจารย์หน่อยก็ทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงเป็นงานเสริม เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เราต้องผูกพันแล้วก็ต้องทำเพื่อช่วยเหลือและฟังความเดือดร้อนของ เอ่อท่านอื่นนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนคุยนะคะ อาจารย์หน่อยใช้ศาสตร์เป็นอาจารย์ดูดวงที่ใช้ศาสตร์ในด้านด้านกับ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ รวมทั้งใช้ศาสตร์ของเลขมงคลนะคะ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะคะ ในการที่จะ เปลี่ยน เลขมงคล เลขเบอร์โทรมงคล หรือรหัสมงคลนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ซึ่งมีผลโดยตรงและโดยอ้อมกับชีวิตของเรานะคะ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมารวมทั้งคนจะเปลี่ยนความรู้สึกในการมองเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีชีวิตอยู่ในสังคมและทำงานอะไรต่างๆ แล้วคนมีความคิดที่เป็นบวก มีความคิดที่ต้อนรับนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเรา คิดว่าเราเป็นคนเก่ง คิดว่าเราเป็นคนที่สามารถที่จะพูดคุยได้ไว้วางใจได้ อันนั้นก็เป็นสเต็ปหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับความเจริญความก้าวหน้า แล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้น มีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจเปิดใจ อลองดูนะคะ ก็ติดต่อและทักมานะคะ ใน ไลน์ ที่อาจารย์หน่อยให้ไว้นะคะ ในช่อง description และอย่าลืมกดติดตามอาจารย์หน่อยในเพจหลักของอาจารย์หน่อยด้วยนะคะ ดูดวงไปกับอาจารย์หน่อยณิชาค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาพบกับการทำนายดวงตามราศีธาตุประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ ก็มาพบกับอาจารย์ณิชาในหัวข้อในเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงความรักนะคะสำหรับคนสามสถานะคนโสด คนมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รวมทั้งจะมีการเงินและการงานด้านหลังของท้ายคลิปด้วยนะคะ เรามาเริ่มกับความสัมพันธ์ของคนโสดก่อนค่ะ สถานะความรักของคนโสดประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ คนโสด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ธันวาคมค่ะ คนโสดนะคะเพิ่งโสดจริงๆนะคะ เพราะว่าโดยสถานะคนโสดที่เพิ่งจะหันหลังให้กับความรู้สึกที่เจ็บปวดนะคะ โดยเฉพาะคนที่หันหลังให้กับความรักสามเศร้านะคะ เพิ่งจะหยุดหรือว่ายุติความสัมพันธ์ หรือเลิกรากับคนที่คุณแต่งงานนะคะ เปลี่ยนสถานะจากคนมีคู่มาเป็นสถานะโสดนะคะ ของชาวตุลกุมเมถุนนะคะ ธาตุลมนะคะ คือตอนนี้คุณเหมือนกับว่าคุณปล่อยให้เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณ ปล่อยวางทุกอย่างนะคะ คือปล่อยที่คุณพูดที่พูดเนี่ย คุณเลือกที่จะปล่อยให้เขาไปเป็นอิสระได้ไปพบเจอคนที่เขาหวัง หรือคนที่เขาฝัน คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเองนะคะ เพราะว่าคุณถือว่าคุณได้ให้โอกาสแล้ว ในความสัมพันธ์ของคุณมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ของทางเขาและก็ทางคุณ น่าจะเป็นทางคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ที่ไม่เห็นด้วย หรือมีความคิดว่าเรื่องของการที่จะมีนอกใจหรือว่าการมีคู่ที่มีนอกใจบ้างนอกลู่นอกทางบ้างเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ซึ่งคุณเนี่ยได้แต่วางเฉยแต่ในใจเนี่ยคุณเป็นทุกข์นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยท้องผูกด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของชาวธาตุลมเนี่ยมันมีไพ่เรื่องนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นไพ่กลับหัวเป็นไพ่ Two of Cups คุณเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่นะคะ คุณอยากจะเดินออกไปจากเรื่องความสัมพันธ์ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยเหลือเกินกับความรู้สึกต่างๆที่เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์อย่างดีนะคะ คุณคิดว่าคุณจะได้รับความการประคับประคองความร่วมมือจากคู่ของคุณที่ผ่านมา แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งทุกทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณได้พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นชีวิตคู่เนี่ยหรือว่าความรักเนี่ยถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้พยายามเลย มันก็ยากที่จะประคับประคองนะคะ คุณจึงคืนสถานะความเป็นโสดให้กับเขา และคุณก็ได้รับความโสดนั้นกลับมาด้วยนะคะ เรามาดูก่อนกันก่อนนะคะ ว่าเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนโสดและคนเพิ่งโสดของชาวธาตุลมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สถานะทางใจ และก็ความรัก ปัญหาคาราคาซังของคุณยังไม่จบนะคะ ยังจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาอีก รวมทั้งมีเริ่มคนมีคนจับตามองคุณ ดูว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนสำหรับเดือนธันวาคมนี้ คนเก่าๆยังกลับมาขอคืนดีนะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่เคลียร์แล้วนะคะ คุณอยากที่จะไปสนุกสนาน อยากที่จะไปเอ่อ enjoy กับชีวิตในความเป็นโสดของคุณมากกว่า ทุกอย่างคุณอยากจะลิขิตชีวิตของคุณเอง ไม่อยากจะตกเป็นทาสของใครแล้ว ยังไม่อยากจะ ต้องมาขึ้นเอาความคิดของตัวเองเนี่ยไปขึ้นอยู่กับการคิดหรือการตัดสินใจของใครๆแล้ว คุณจะได้รับการมอบหมายทำในสิ่งที่ดีนะคะ รวมทั้งคนใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาให้ชัดเจนนะคะ คุณเองก็เกิดความเบื่อหน่ายด้วย หลายๆครั้งมันมีคนเข้ามาในลักษณะน่ารักตะมุตะมินะคะ มีเข้ามาที่จะมีความรู้สึกดีๆ ทำให้คุณเนี่ยหวานแหววสดชื่นหัวใจบ้าง แต่ณสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มันก็ยังไม่มีการคอมมิตเกิดขึ้น เหมือนกับว่าคุณอยากจะรอดูไปอีกครั้งว่าความสัมพันธ์ในเชิงทีเล่นทีจริงเนี่ยจะพัฒนาได้หรือเปล่า นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ ของชาวธาตุลม ต่อมาเป็นสถานะคนมีคู่ของชาวธาตุลมประจำเดือนธันวาคมนะคะ ชาวธาตุลมนะคะยังมีความรู้สึกว่า ยังต้องการที่ปรึกษานะคะสำหรับคนมีคู่รู้สึกว่าต้องการให้คนที่เป็นคู่ของคุณคนรักของคุณให้ความสนใจเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีเหมือนไม่มีนะคะ ต้องอยู่ในเอ่อมีความทุกข์ ความเครียดอะไรก็ไม่สามารถพูดให้กับเขาฟังได้ คุณต้องการคนรับฟังนะคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่ของคุณ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะมองหาทางเลือกใหม่ๆที่สนุกสนาน หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาแทรกเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาห่างเหินจากคุณนะคะไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุลม ในช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามันชีวิตคู่มันมันจืดจางไป มันไม่เหมือนเดิมนะคะจึงประกอบกับมีคนอื่นเข้ามาทำให้ความความความสนใจของคุณถูกเบี่ยงเบน คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหยุดความคิดนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ คุณรู้สึกว่าเออความรู้สึกเนี้ยมันไม่ถูกต้องเพราะคุณมีคู่ของคุณอยู่แล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอ่ ดึงดูดนะคะ คุณอยากจะเดินออกจาก ความรู้สึกที่มันผิดๆอย่างนั้น คุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ว่ายังมีความอ่อนไหว ยังมีความ สนใจนะคะ ตัวคุณเองในช่วงเดือนธันวาคมนี้กับความรู้สึกที่ปันใจให้กับคนอื่นนั้นเนี่ย คุณจะลดลง คุณจะลดการติดต่อกับบุคคลคนนั้นนะคะ แล้วก็ที่จะกลับมาดูแลคู่ของคุณให้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นั้น ความคิดแบบนั้นมันไม่ยั่งยืนนะคะ มันเป็นแค่ฉาบฉวย แต่คุณเองก็มีความหวั่นไหว เพราะว่าคู่ของคุณเองเนี่ย ละเลยไปนะคะ ทำให้คุณไม่สามารถคุยเรื่องต่างๆกับคู่ของคุณได้ คุณพยายามจะ move on จากความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ จริงๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการให้ใครมีใครเนี่ยดึงคุณออกไปจากความทุกข์แล้วก็ความซึมเศร้านี้นะคะ คุณพยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึกที่มันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณพยายามที่จะ ลดทิฐิต่างๆ คุณต้องลดทิฐิต่างๆกับคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณที่เป็นคนที่อยู่ในคอมมิตเมนต์กับคุณ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่น่าเบื่อนะคะ ในช่วงธัน ธันวาคมของชาวธาตุลม จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างทรมานใจพอสมควร เพราะว่าอยู่กับคนที่ใกล้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์เรา จะนึกถึงคนที่อยู่ไกลตัว และเป็นคนที่ใช่ ก็ไม่สามารถที่จะคอมมิตได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ลำบากใจอีกเดือนหนึ่งของชาวธาตุลมของคนมีคู่ค่ะ ค่ะ สำหรับสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในปักนี้ของชาวธาตุลมนะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่ไพ่จะออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ คือจะมีการได้พบปะสังสรรค์เลยมีการ เอ่อ ได้เจอหน้ากัน สมกับที่คุณได้รอคอยนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่บ้างนะคะ คุณได้ชัยชนะในการที่จะได้เจอเขา ได้พูดคุยเขา เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มีการส่งข้อความให้กำลังใจ cheer up กันนะคะ ส่งเสริมกันในเรื่องของการงาน คุณเป็นผู้หญิงที่เป็น The Empress หรือเป็นผู้ชายที่เป็น The Emperor สำหรับเขานะคะ คือมีความเป็น Queen มีความเป็น King นะคะ เขารู้สึกว่าเขาผูกพันคุณ เริ่มที่จะ สนใจนะคะ แล้วก็มีการตอบรับนะคะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งจะมีการนิ่งๆ ในการรอดูนะคะ ในการมอนิเตอร์ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เขาและคุณจะมีความพยายามทั้งสองฝ่ายในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ขอจับไพ่ต่อค่ะ ในช่วงธันวาคมนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับคนไม่ชัดเจนของชาวธาตุลมนะคะ ก็คือว่า จะมีโอกาสเกณฑ์ได้เจอกันนะคะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะ มีความหวั่นไหวและไม่มั่นใจว่าจะได้เจอกันจริงหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะสถานะที่เป็นคนคุยแบบเงียบๆคนในที่ลับๆนะคะ ยังมีความกังวลว่าจะมีใครรู้จะมีใครเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ตามในช่วงธันวาคมคุณจะได้เจอเขาได้คุยกับเขาและได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ในการพบเจอนั้นๆนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความประทับใจนะคะ แล้วก็มีการเสียสละอะไรหลายๆอย่าง มีการซื้อของให้ มีการได้มีเพิ่มเติมความทรงจำ memory ที่ดีในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปในรูปแบบจริงจัง ซีเรียสนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมสำหรับคนมีคู่ เอ่อ สำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ commit ได้นะคะ ในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวธาตุลมสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ต่อไปจะมาถึงเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ การงานของชาวธาตุลมค่ะ การงานของชาวธาตุลม การงานของชาวธาตุลมยังเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ การทำงานกับทีมงานเป็นไปได้อย่างดี ผ่านไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อย แต่ว่า เน้นย้ำนะคะว่าชาวธาตุลมในช่วงปลาย ช่วงปลายปีนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยแล้วก็บางครั้งเนี่ยอยากจะเตือนให้คุณไม่ต้องคิดไปเอง หรือว่าเลิกเอาแต่ใจตัวเอง หรือเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป ควรจะหันมาฟังคนรอบข้างในที่ทำงานของคุณเจ้านาย หรือขอความคิดเห็นหรือขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานให้มากนะคะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยคนรอบข้างคุณเนี่ยมองว่าคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ฟังใครนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงในอารมณ์อยู่บ่อยๆนะคะเขามองว่าคุณอาจจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าในเรื่องของที่ทำงานนะคะ แต่ยังไงก็ตามในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังคงเป็นไปได้ดี มีการ support คุณยังเป็นหัวหน้าที่ดีอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะสำหรับการทำงาน แล้วก็ คุณจะได้รับการตัดสินใจในเชิงที่ดี คุณจะได้รับการแฟร์พอ ก็หมายถึงว่าจะได้รับการผลตอบแทนที่เหมาะสมกับการทำงานของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่าเออคุณทำงานเนี่ย ไม่ได้รับการสนใจนะคะ ไม่ได้รับการคือผลงานไม่เข้าตานะคะ แต่ในครั้งนี้เนี่ย ผลตอบแทนของคุณในเรื่องของโปรเจกต์งานของคุณเนี่ยกลับมาได้ด้วยดี คุณจะได้ลูกค้านะคะ ธุรกิจที่เจรจาก็จะได้รับการสนับสนุน แล้วก็ลูกค้าก็จะเซ็นสัญญาด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการงาน ต่อมาเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องการเงินของชาวธาตุลมนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ ยังไม่มีช่องทางของเงินใหม่ที่จะเข้ามานะคะ คุณอาจจะได้รับทรัพย์สินหรือของมีค่าจากคนใกล้ตัวนะคะ แต่ขณะเดียวกันเรื่องภาระ ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการถูกเร่งรัดให้เกิดการรับผิดชอบหรือการจ่ายนะคะ คนที่มีเรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาระหรือว่าการใช้คุณอาจจะมีช่องทางในการที่จะต้องจ่ายให้ลูกนะคะ หรือ หลานนะคะ หรือคนที่มีคุณต้องอุปการะนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินหรือเร่งรัดให้คุณเนี่ยต้องหาเงินมาให้นะคะ หลายๆเรื่องเนี่ย มีหลาย หลายคนนะคะอาจจะเข้ามายืมเงินคุณ เพราะฉะนั้นหากอยากให้คุณเนี่ยพยายามระมัดระวังในเรื่องของการให้คนยืมเงิน เพราะอาจจะเกิดการผิดใจได้นะคะ ส่วนของสุขภาพของชาวธาตุลมให้เน้นย้ำเรื่องของให้ระวังเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับท้องผูกได้ เรื่องของเสียงนะคะ เจ็บคอนะคะ อยากให้เพิ่มเรื่องของการดื่มน้ำมากๆ และเรื่องของการปวดหลังบ่าหลังไหล่นะคะ ตรงจุดนี้คือขอให้คุณน่ะเคลื่อนที่หรือมีการออกกำลังกาย movement บ้างนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วไม่มีปัญหาเรื่องของ Office Syndrome นะคะ สำหรับอันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุลมในทุกสถานะ และประกอบกับเรื่องของการงานการเงินและสุขภาพแล้วนะคะ ก็อาจารย์เนี่ยก็ขอขอบคุณหากคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์และ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการทำนายดวงกับอาจารย์หน่อยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ